ถ้าผมบอกคุณว่าแค่เสียงเคาะประตูหนึ่งครั้งก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคนจนให้กลายเป็นคนสำคัญของทั้งหมู่บ้านได้คุณจะเชื่อไหม ค่ำคืนอันเงียบสงบในหมู่บ้านเล็กๆทางภาคเหนือเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อ การอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้หลังจากจากไปด้วยอุบัติเหตุเขาเติบโตมาเพียงลำพังทำงานรับจ้างทั่วไปเพื่อเลี้ยงชีพแม้จะยากจนแต่เขาก็เป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือชาวบ้านเสมอหลายคนเอ็นดูแต่ก็มีไม่น้อยที่ดูถูกเขาเพราะฐานะ คืนหนึ่งฝนโปรยเบาๆเขากำลังซ่อมหลังคาที่รั่วจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นก๊อกก๊อกเสียงนั้นฟังดูแผ่วเบาแต่ต่อเนื่องทำให้การแปลกใจเพราะในเวลานั้นแทบไม่มีใครมาเยือนเขารีบเดินไปเปิดประตูสิ่งที่เห็นทำให้เขาตกตะลึง หญิงสาวหน้าตาสวยแต่งตัวเรียบง่ายเหมือนชาวบ้านธรรมดายืนเปียกฝนอยู่ตรงหน้าเธอยิ้มบางๆแล้วเอ่ยว่าขอโทษนะคะฉันหลงทางมานะช่วยให้ฉันพักสักคืนได้ไหม การลังเลแต่ด้วยความสงสารจึงพาเธอเข้ามาในบ้านจัดเสื่อให้และแบ่งข้าวต้มที่เหลือเพียงเล็กน้อยหญิงสาวรับไปด้วยสายตาประทับใจแววตาของเธอสะท้อนความอบอุ่นราวกับซ่อนความลับบางอย่างไว้ ตลอดค่ำคืนนั้นทั้งสองพูดคุยกันการเล่าเรื่องชีวิตยากลำบากของตนเองอย่างไม่ปิดบังส่วนหญิงสาวกลับเล่าด้วยท่าทีระมัดระวังเหมือนกลัวความจริงบางอย่างจะหลุดปากการสังเกตเห็นมือของเธอที่นุ่มและเล็บที่สะอาดเกินกว่าผู้หญิงชาวบ้านทั่วไปนั่นทำให้เขายิ่งสงสัยว่าเธอเป็นใครกันแน่ รุ่งเช้าหญิงสาวขอตัวออกไปเธอยิ้มและกล่าวเพียงว่าขอบคุณสำหรับความเมตตาฉันจะไม่มีวันลืมจากนั้นก็เดินหายไปทางถนนใหญ่ทิ้งไว้เพียงความสงสัยในใจของการ หลายวันผ่านไปเรื่องราวอาจจะจบลงตรงนั้นถ้าไม่ใช่เพราะการถูกเชิญไปที่ศาลากลางหมู่บ้านเพื่อร่วมงานต้อนรับปลัดอำเภอคนใหม่เมื่อเสียงพิธีประกาศชื่อทุกสายตาจับจ้องไปยังหญิงสาวผู้ก้าวออกมาในชุดข้าราชการเต็มยศและนั่นทำให้การแทบหยุดหายใจ หญิงสาวที่เขาเคยช่วยไว้ในคืนนั้นคือปลัดอำเภอคนใหม่ที่ปลอมตัวเป็นหญิงธรรมดาเพื่อมาสำรวจวิถีชีวิตชาวบ้าน การยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางผู้คนในศาลาเสียงฮือฮาดังขึ้นรอบตัวเมื่อทุกคนเห็นความงดงามและความสง่างามของปลัดอำเภอคนใหม่แต่สำหรับการแล้วหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาเพราะคนตรงหน้าไม่ใช่ใครอื่นนั่นคือหญิงสาวที่เคยเปียกฝนยืนเคาะประตูบ้านเขาในคืนนั้น หญิงสาวกวาดตามองชาวบ้านที่มายืนต้อนรับก่อนที่สายตาจะหยุดลงที่การชั่วขณะรอยยิ้มบางๆผุดขึ้นที่มุมปากของเธอคล้ายเป็นสัญญาณลับที่บอกว่าฉันจำเธอได้นะการใจเต้นแรงเขาแทบไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงธรรมดาที่เขาเคยแบ่งข้าวต้มให้กินจะมีตัวตนที่แท้จริงสูงส่งถึงเพียงนี้ วันเวลาผ่านไปปลัดสาวเริ่มทำงานจริงจังเธอใช้ชีวิตเรียบง่ายกว่าข้าราชการคนก่อนๆมักจะเดินสำรวจหมู่บ้านด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งรถหรูหรือผู้ติดตามหลายครั้งเธอเลือกนั่งคุยกับชาวบ้านข้างกองฟืนหรือร่วมกินข้าวกับครอบครัวที่ยากจนทุกครั้งที่การเห็นเขายิ่งประทับใจและเริ่มรู้สึกบางอย่างในใจ ค่ำคืนหนึ่งหลังเสร็จจากงานชุมชนปลัดสาวเดินมาหาการที่กำลังเก็บอุปกรณ์ซ่อมหลังคาศาลาวัดเธอนั่งลงข้างๆแล้วพูดเบาๆว่าเธออาจสงสัยว่าทำไมฉันถึงไปโผล่ที่บ้านเธอวันนั้นความจริงแล้วฉันอยากรู้จักชีวิตที่แท้จริงของคนในหมู่บ้านฉันไม่อยากให้ใครมองฉันแค่ตำแหน่ง การเงียบไปนานก่อนตอบเพียงว่าไม่ว่าจะปลอมเป็นใครหรืออยู่ในฐานะไหนสำหรับผมคุณก็คือคนที่ผมเคยแบ่งข้าวต้มให้กินในคืนฝนตก คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวชะงักดวงตาของเธอวาววับเหมือนมีน้ำตาเอ่อเล็กน้อยเธอหันมามองการอย่างซาบซึ้งหัวใจของทั้งคู่เหมือนถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันโดยไม่ต้องการคำอธิบายใดๆแต่ความสัมพันธ์ระหว่างปลัดสาวผู้มีเกียรติและเด็กหนุ่มยากจนไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านบางคนมองว่ามันเป็นเรื่องน่ารักแต่หลายคนกลับซุบซิบนินทาว่าไม่คู่ควร คืนถัดมาการนั่งอยู่ในบ้านไม้เก่าเขาคิดถึงคำพูดของชาวบ้านที่เสียดสีหัวใจตนเองความรู้สึกขัดแย้งเต็มไปหมดเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ฝนตกแต่เป็นเสียงที่ชัดเจนในความเงียบสงัดของกลางคืน เมื่อเปิดประตูออกไปเขาพบว่าหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าคราวนี้เธอไม่ได้มาในชุดเรียบง่ายแต่เป็นชุดข้าราชการเต็มยศพร้อมกับสีหน้าที่เคร่งขรึมเธอกล่าวเพียงว่า เราจำเป็นต้องตัดสินใจบางอย่างการ เพราะตั้งแต่วันนั้นที่ฉันเคาะประตูบ้านเธอชีวิตของเราทั้งคู่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปการยืนนิ่งไปครู่หนึ่งคำพูดของปลัดสาวทำให้หัวใจเขาหนักอึ้งขึ้นมาตัดสินใจ เขาพึมพำเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน หญิงสาวสูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยเสียงสั่นตั้งแต่วันนั้นฉันก็รู้แล้วว่าตัวเองไม่อาจมองเธอเป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่งได้แต่ตำแหน่งหน้าที่และสายตาของคนรอบข้างมันทำให้ทุกอย่างยากเกินไป การก้มหน้าลงมือหยาบกร้านกำเสื้อเก่าแน่นเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังกดทับบนบ่าของตนผมไม่เคยคิดจะทำให้คุณลำบากใจเลยครับผมแค่เป็นใครสักคนที่ดีใจได้ช่วยคุณในคืนฝนตกวันนั้นเท่านั้นเอง หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้น้ำเสียงอ่อนลงการเธอไม่เข้าใจวันนั้นฉันไม่ได้แค่ได้รับความช่วยเหลือแต่ฉันเห็นหัวใจของเธอเห็นความจริงใจที่ไม่มีใครเคยมอบให้ฉันมาก่อน สายตาทั้งคู่ประสานกันในความเงียบความรู้สึกบางอย่างไหลเวียนในอากาศเหมือนจะทำให้บ้านไม้เก่าทั้งหลังสั่นสะเทือนหญิงสาวยกมือขึ้นแตะแขนการเบาๆแต่ก่อนที่ความอบอุ่นจะคงอยู่ได้นานเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากนอกบ้าน ท่านปลัดท่านอยู่ในนี้หรือเปล่าเสียงของผู้ใหญ่บ้านดังลั่นพร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนที่ยืนถือโคมไฟส่องแสงสว่างลอดผ่านช่องไม้เข้ามา หญิงสาวรีบถอยออกห่างจากการใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความกังวลก่อนหันมาสบตาเขาแล้วพูดเสียงแผ่วราวกับคำสั่งเสียอย่าพูดอะไรทั้งนั้นนะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประตูบ้านไม้ถูกผลักเปิดออกทันทีผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามากวาดตามองไปรอบๆแล้วหันไปยังหญิงสาวท่านปลัดทุกคนในหมู่บ้านเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมท่านถึงมาที่นี่บ่อยๆถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปเกรงว่าจะไม่เป็นผลดีต่อทั้งตัวท่านและเด็กหนุ่มคนนี้ การรู้สึกเลือดในกายไหลย้อนกลับเขาอยากพูดออกไปอยากประกาศว่าตนเองไม่แคร์สายตาใครทั้งนั้นแต่หญิงสาวกลับแทรกขึ้นก่อนน้ำเสียงเด็ดขาดไม่ต้องห่วงฉันแค่ว่ามาดูสภาพบ้านของชาวบ้านคนนี้เพราะมีรายงานว่าทรุดโทรมฉันต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าแม้ยังมีแววสงสัยอยู่ในดวงตาชาวบ้านคนอื่นๆก็มองการด้วยสายตาแปลกประหลาดเสียงซุบซิบดังขึ้นเบาๆก่อนทั้งหมดจะทยอยกันออกไป เมื่อทุกคนจากไปเหลือเพียงความเงียบงันหญิงสาวหันมามองการอีกครั้งน้ำตาคลอเบ้านี่แหละคือสิ่งที่ฉันกลัวความรู้สึกของเราไม่ใช่เรื่องของเราสองคนอีกต่อไปแล้ว การก้าวเข้าไปใกล้ดวงตาเด็ดเดี่ยวไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนผมก็จะไม่ถอยคุณอาจเป็นปลัดแต่สำหรับผมคุณคือผู้หญิงที่เคยยืนเปียกฝนขอพักในบ้านไม้เก่านี้และผมจะไม่มีวันลืม หญิงสาวกัดริมฝีปากพยายามกลั้นน้ำตาแต่หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาความรู้สึกต้องห้ามกำลังแผดเผาทั้งคู่อย่างรุนแรงจนไม่อาจหลีกหนีได้อีกต่อไปคืนนั้นทั้งบ้านไม้เงียบกริบมีเพียงเสียงลมพัดลอดฝาเข้ามา แต่ในอกของการและปลัดสาวกลับเต็มไปด้วยพายุที่รุนแรงกว่าใดๆหญิงสาวนั่งลงช้าๆบนเสื่อเก่าดวงตาแดงก่ำเหมือนคนที่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกและหน้าที่ในเวลาเดียวกันการเธอรู้ไหมถ้ามีใครจับได้ว่าฉันมีความสัมพันธ์กับชาวบ้านอย่างเธอทุกอย่างที่ฉันสร้างมาจะพังทลายหมดฉันอาจถูกย้ายถูกสอบสวนหรือแม้กระทั่งถูกไล่ออก การคุกเข่านั่งตรงหน้าน้ำเสียงหนักแน่นผมไม่อยากทำให้คุณต้องเสียอะไรไปเลยแต่ผมก็ไม่อยากโกหกตัวเองว่าผมไม่ได้รักคุณ คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวตัวสั่นดวงตาของเธอเบิกกว้างเหมือนถูกแทงใจดำน้ำตาไหลอาบแก้มเธอยกมือขึ้นปิดปากไว้แต่สุดท้ายก็ไม่อาจต้านแรงหัวใจได้อีกเธอโผกอดการแน่นราวกับกลัวว่าเพียงแค่ปล่อยมือทุกอย่างจะหายไป เสียงฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้งราวกับฟ้ากำลังทดสอบหัวใจทั้งคู่การกอดตอบหัวใจเขาสั่นสะท้านแต่มั่นคงไม่ว่าคนทั้งหมู่บ้านจะว่าอะไรไม่ว่าหน้าที่จะกดดันยังไงผมก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอ หญิงสาวสะอื้นเบาๆก่อนเงยหน้าขึ้นสบตาเขาแล้วถ้าวันหนึ่งฉันต้องเลือกหน้าที่มากกว่าหัวใจล่ะเธอยังจะอยู่ข้างฉันไหม การยิ้มบางๆแม้ดวงตาแดงช้ำผมไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากได้รู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคุณเคยรักผมจริงๆแค่นั้นก็พอ หญิงสาวสั่นศีรษะน้ำตาหยดลงบนเสื้อเก่าของการไม่การฟังฉันนะฉันไม่ได้รักเธอแค่ชั่วคราวฉันรักเธอจริงๆและมันยิ่งใหญ่เกินกว่าหน้าที่ใดๆจะมาลบล้างได้ ขณะที่คำพูดนั้นพรั่งพรูออกมาเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้มาจากผู้ใหญ่บ้านแต่เป็นเสียงบู๊ตอของเจ้าหน้าที่จากอำเภอพวกเขาตะโกนเรียกชื่อปลัดเสียงดังท่านปลัดผู้ว่าเรียกพบด่วนครับมีข่าวหรือว่าท่านมาที่นี่บ่อยเกินไป หญิงสาวรีบเช็ดน้ำตาลุกขึ้นยืนด้วยท่าทีแข็งแรงเธอหันไปสบตาการครั้งสุดท้ายก่อนกระซิบเบาๆอย่าออกไปอย่าพูดอะไรปล่อยให้ฉันรับทุกอย่างเอง ประตูไม้ถูกเปิดผางออกเจ้าหน้าที่หลายคนเข้ามาพวกเขามองเห็นภาพที่หญิงสาวยืนอยู่ในบ้านเด็กหนุ่มยากจนคนหนึ่งดวงตาทุกคู่เต็มไปด้วยความสงสัยและบรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน การยืนกำมือแน่นความกลัวและความรักกำลังต่อสู้กันในใจเขารู้ดีว่าถ้าพูดอะไรออกไปเขาอาจทำลายอนาคตของเธอแต่ถ้าเงียบเขาก็อาจสูญเสียเธอไปตลอดกาลสายตาของเจ้าหน้าที่ทุกคู่จับจ้องอยู่ที่ปลัดสาวบรรยากาศในบ้านไม้เก่าเต็มไปด้วยความกดดันเธอยืดอกขึ้นสูดลมหายใจลึกแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันมาที่นี่เพราะหน้าที่ข้าการเป็นชาวบ้านที่ฉันต้องตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่เขาเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนปัญหาความยากจนของพื้นที่นี้ฉันต้องลงมาด้วยตัวเองเพื่อรายงานให้ผู้ว่าทราบ เจ้าหน้าที่บางคนพยักหน้าแต่บางคนยังมีแววไม่เชื่อในดวงตาหนึ่งในนั้นพูดขึ้นว่าแต่ท่านปลัดคนในหมู่บ้านเริ่มลือกันไปทั่วแล้วว่าท่านกับเด็กหนุ่มคนนี้สนิทสนมกันเกินไปถ้าข่าวนี้แพร่ออกไปมันอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ หญิงสาวชะงักเล็กน้อยแต่ยังคงสีหน้าเรียบสงบเธอหันไปสบตาการชั่วครู่ราวกับขอให้เขาอดทนก่อนหันกลับมาตอบฉันพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นเอง การได้ยินคำพูดนั้นหัวใจเขาแทบแตกสลายเขารู้ว่าเธอกำลังปกป้องเขาแต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนผลักเขาออกห่างไปด้วย หลังจากเจ้าหน้าที่พาปลัดสาวออกจากบ้านไปความเงียบอันเย็นเยือกก็ปกคลุมการยืนมองฝนที่ยังคงโปรยปรายน้ำตาในดวงตาเขารู้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้กำลังจะกลายเป็นบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่กี่วันต่อมาข่าวลือแพร่สะพัดไปไกลเกินกว่าหมู่บ้านเล็กๆ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเริ่มเขียนพาดหัวข่าวปลัดสาวแอบมีสัมพันธ์กับหนุ่มบ้านนา ชาวบ้านบางคนมองการด้วยความสงสาร แต่บางคนกลับหัวเราะเยาะ วันหนึ่งรถคันหรูมาจอดหน้าบ้านไม้เก่าของการหญิงสาวก้าวลงมาด้วยใบหน้าอิดโรย เธอเดินเข้ามาเงียบๆก่อนนั่งลงบนม้านั่งเก่าใต้ชายคาบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยกลิ่นดินฝน การ เสียงของเธอสั่น ฉันถูกกดดันให้ย้ายออกไปจากที่นี่ทุกอย่างมันเร็วเกินไปฉันไม่อยากจากเธอไป การนั่งลงข้างๆ เขาจับมือเธอแน่นแม้รู้ว่าโลกภายนอกไม่ยอมรับแต่หัวใจเขาไม่เคยลังเล คุณอาจถูกพรากไปจากหมู่บ้านนี้ แต่ไม่มีใครพรากคุณออกจากหัวใจผมได้ หญิงสาวน้ำตาไหลพรากเธอกอดการแน่นราวกับต้องการหยุดเวลา แต่ทันใดนั้นเสียงไซเรนจากรถราชการก็ดังขึ้นไม่ไกลประตูบ้านไม้ถูกเคาะเสียงดัง ท่านปลัด ถึงเวลาที่ต้องไปแล้วครับ หญิงสาวหันมาสบตาการน้ำตาคลอเต็มดวงตา สัญญากับฉันนะการว่าจะไม่ลืมฉันไม่ว่าชีวิตเราจะพลิกผันไปอย่างไร การพยักหน้าน้ำเสียงหนักแน่น ผมสัญญาแม้โลกจะเปลี่ยนแม้คนทั้งประเทศจะลืมคุณ แต่ผมจะจำคืนนั้น คืนที่คุณเคาะประตูบ้านไม้ของผมตลอดไป เธอยิ้มทั้งน้ำตาก่อนหันหลังเดินจากไปทิ้งการไว้กับบ้านเก่าและหัวใจที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน หลายปีผ่านไปหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นค่อยๆเปลี่ยนแปลงถนนดินถูกปูเป็นถนนลาดยางไฟฟ้าเข้ามาในทุกบ้านแต่บ้านไม้เก่าของการยังคงตั้งอยู่ตรงมุมหมู่บ้านเช่นเดิมการโตขึ้นกลายเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเขาใช้แรงกายแรงใจทำงานหนักจนสามารถเปิดร้านซ่อมเครื่องมือเกษตรเล็กๆได้ชาวบ้านเริ่มพึ่งพาเขามากขึ้นจากเด็กหนุ่มยากจนที่เคยถูกหัวเราะเยาะกลับกลายเป็นคนที่ทุกคนเคารพ แต่ในใจของการยังคงมีรอยแผลที่ไม่เคยหายไปคืนฝนตกคืนนั้นภาพหญิงสาวที่เคาะประตูบ้านยังคงชัดเจนอยู่เสมอ เช้าวันหนึ่งรถคันหรูแล่นเข้ามาในหมู่บ้านเสียงเครื่องยนต์ทำให้ทุกคนหันมามองเมื่อประตูรถเปิดออกร่างของหญิงสาวก้าวลงมาเธอสวมชุดเรียบง่ายไม่ใช่ชุดข้าราชการแต่ความสง่างามยังคงเดิมไม่เปลี่ยนเธอคือปลัดสาวคนนั้นแต่วันนี้ไม่ใช่ปลัดอีกต่อไป การที่กำลังซ่อมเครื่องสูบน้ำชะงักสายตาเขาเบิกกว้างหัวใจเต้นแรงเหมือนย้อนกลับไปในวันเก่าหญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวแววตาของเธอเต็มไปด้วยความคิดถึงและความเสียใจที่กดทับมานาน การเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่นฉันรักษาสัญญาไว้ได้เธอจำได้ไหมวันที่เราต้องแยกจากกันฉันสัญญาว่าจะกลับมาวันนี้ฉันมาแล้ว การยืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เขายิ้มบางๆแม้ดวงตาจะเอ่อด้วยน้ำตาผมก็รักษาสัญญาไว้เหมือนกันผมไม่เคยลืมคุณเลย หญิงสาวหัวเราะทั้งน้ำตาเธอยื่นมือออกมาแตะมือเขาฉันไม่ได้เป็นปลัดอีกแล้วฉันไม่มีตำแหน่งไม่มีหน้าที่ที่จะคอยขวางเราอีกต่อไปวันนี้ฉันอยากเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ยืนเคาะประตูบ้านเธอเหมือนวันนั้น การกุมมือเธอแน่นความอบอุ่นไหลเข้าสู่หัวใจทั้งคู่ราวกับทุกปีที่พลัดพรากไปไม่เคยเกิดขึ้นผู้คนในหมู่บ้านเริ่มมองทั้งตกใจทั้งตื่นเต้นแต่คราวนี้ไม่มีใครหัวเราะเยาะมีเพียงเสียงกระซิบว่าความรักที่แท้จริงมันรอคอยได้จริงๆฝนโปรยลงมาเบาๆอีกครั้งราวกับฟ้าอยากให้เรื่องราววนกลับไปยังคืนแรกที่เริ่มต้นทุกหยดฝนคือคำยืนยันว่าความรักที่แท้จริงแม้จะถูกกีดกันหรือพรากไปนานเพียงใดก็ยังหวนกลับมาได้เสมอ การยิ้มทั้งน้ำตาขณะที่หญิงสาวยืนข้างๆเสียงหัวใจของทั้งคู่ดังกลบเสียงฝนไม่มีตำแหน่งไม่มีฐานะไม่มีใครมาตัดสินมีเพียงความรักที่เรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ที่สุดหนุ่มยากจนที่เปิดประตูออกมาตอนแรกก็ตกใจเพราะไม่คิดเลยว่าจะมีผู้หญิงแต่งตัวดีหน้าตาสวยมายืนเคาะประตูบ้านไม้เก่าของเขาในยามเช้า หญิงสาวยิ้มอ่อนๆแล้วพูดว่า ฉันขออนุญาตถามหน่อยค่ะคุณคือคนที่ช่วยเด็กชายคนนั้นไว้เมื่อวานใช่ไหม หนุ่มยากจนยังไม่เข้าใจนักเขาพยักหน้าเบาๆแล้วตอบว่า ใช่ครับผมแค่เห็นเขาจะถูกรถชนเลยดึงเขาออกมาไม่คิดว่ามันจะสำคัญอะไร หญิงสาวมองด้วยสายตาอบอุ่นก่อนจะเผยความจริงที่ทำให้หนุ่มถึงกับตะลึง เด็กคนนั้นคือลูกชายของฉันค่ะฉันคือปลัดอำเภอคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาประจำที่นี่วันนี้ฉันมาเพื่อตอบแทนบุญคุณ ชายหนุ่มยืนอึ้งไปชั่วขณะเพราะตลอดชีวิตเขาไม่เคยมีใครมาหยิบยื่นความหวังหรือคำขอบคุณที่จริงใจให้กับเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว หญิงสาวหยิบซองเอกสารออกมายื่นให้เขาพร้อมพูดว่า นี่คือโอกาสใหม่ฉันอยากให้คุณมาช่วยงานในที่ว่าการอำเภอคุณมีน้ำใจคุณสมควรได้โอกาสที่ดีกว่าแค่ใช้ชีวิตลำบากอยู่ตรงนี้ น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของชายหนุ่มโดยไม่รู้ตัว เพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่าการทำความดีเพียงเล็กน้อยจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาได้ในชั่วพริบตาเดียวชายหนุ่มถือซองเอกสารไว้ในมือรู้สึกหนักอึ้งราวกับว่ามันคือความหวังทั้งชีวิตเขาเปิดออกช้าๆเห็นเป็นเอกสารบรรจุงานตำแหน่งผู้ช่วยธุรการประจำที่ว่าการอำเภอพร้อมลายเซ็นอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ทำไมคุณถึงต้องทำขนาดนี้ให้ผมครับเขาถามเสียงสั่นๆหญิงสาวยิ้มอ่อนแล้วตอบกลับไปว่า เพราะโลกนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วคนดีอย่างคุณไม่ควรถูกทิ้งให้อยู่อย่างไร้ค่าคนที่ยอมช่วยคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนสมควรได้รับโอกาสเหมือนทุกคน คำพูดนั้นทำให้หัวใจของหนุ่มยากจนสั่นสะเทือนเขาเงยหน้ามองหญิงสาวตรงหน้าไม่ใช่เพียงแค่ความสวยแต่คือแววตาแห่งความจริงใจที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีค่า หลายวันถัดมาเขาเริ่มทำงานที่ว่าการอำเภอแม้จะเป็นงานเล็กๆอย่างคัดเอกสารกวาดห้องหรือช่วยเหลือชาวบ้านแต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงขอบคุณจากผู้คนเขาก็รู้สึกเหมือนชีวิตเริ่มมีความหมาย หญิงสาวปลัดอำเภอคอยแอบมองอยู่ห่างๆทุกครั้งเธอรู้สึกภูมิใจที่การตัดสินใจครั้งนั้นไม่ผิดพลาดและค่อยๆมองเห็นว่าหนุ่มผู้ยากจนแท้จริงแล้วมีหัวใจที่เข้มแข็งกว่าคนทั่วไปหลายเท่า คืนหนึ่งขณะเขากลับบ้านหลังเลิกงานก็พบว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งคุยกันด้วยความเดือดร้อนพวกเขาบ่นว่าเจ้าหน้าที่เก่าของอำเภอมักเรียกรับเงินใต้โต๊ะทำให้คนจนอย่างพวกเขาลำบากหนุ่มยากจนที่เคยเป็นคนนอกสังคมมาก่อนรู้สึกเจ็บปวดแทนเขาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ปลัดอำเภอฟังในวันรุ่งขึ้น ปลัดอำเภอฟังจบก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นฉันอยากให้คุณช่วยฉันเปิดโปงความจริงเพราะฉันไม่อาจทำได้เพียงลำพัง คำขอร้องนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหม่ในชีวิตของเขาจากชายหนุ่มยากจนที่เคยถูกมองข้ามกำลังจะก้าวสู่บทบาทสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงทั้งชุมชนเล็กๆแห่งนี้ ค่ำคืนนั้นแสงไฟสลัวในห้องทำงานเล็กๆของว่าการอำเภอส่องกระทบหน้าของหนุ่มยากจนที่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขากำลังนั่งเขียนรายงานด้วยมือสั่นๆข้างกายมีหญิงสาวในชุดปลัดอำเภอที่ยืนมองอย่างเงียบๆคุณแน่ใจหรือว่าจะทำเรื่องนี้จริงๆปลัดสาวถามด้วยน้ำเสียงกังวล หนุ่มยากจนพยักหน้าช้าๆผมเคยจนเคยถูกสังคมมองว่าไร้ค่าแต่ถ้าวันนี้ผมมีโอกาสได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมเลือกเงียบมันก็ไม่มีความต่างอะไรจากตอนที่ผมถูกเหยียบย่ำอยู่ข้างถนน หญิงสาวยิ้มบางๆความเด็ดเดี่ยวของเขาทำให้เธอเชื่อมั่นมากขึ้นกว่าเดิมเธอไม่เพียงมองเขาเป็นคนช่วยชีวิตลูกชายอีกต่อไป แต่เห็นว่าเขาคือคนที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของชุมชนได้ แผนการเปิดโปงถูกจัดขึ้นอย่างรอบคอบทั้งสองคนรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่รับสินบนไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงการเก็บเอกสารและคำให้การจากชาวบ้านพวกเขาใช้เวลาเป็นเดือนๆโดยต้องทำอย่างลับๆหลายครั้งหนุ่มจนถูกข่มขู่จากคนมีอิทธิพลมีคนแอบตามเขาเวลากลับบ้านมีจดหมายขู่ถูกสอดเข้ามาใต้ประตูแต่เขาไม่เคยถอยเพราะทุกครั้งที่เขาหวั่นไหวเขามักนึกถึงคำพูดของหญิงสาวในวันที่เจอกันครั้งแรก คนดีอย่างคุณไม่ควรถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง จนในที่สุดวันประชุมใหญ่ของชาวบ้านก็มาถึงหอประชุมเต็มไปด้วยผู้คนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังระงมเจ้าหน้าที่บางคนยังยืนกอดอกมองด้วยสายตาเย้ยหยันพวกเขาไม่เคยเชื่อว่าเด็กหนุ่มยากจนคนนี้จะทำอะไรได้ หนุ่มจนก้าวขึ้นไปบนเวทีด้วยมือที่สั่นเทาแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขาเปิดแฟ้มเอกสารทีละหน้าเสียงหลักฐานที่ถูกเปิดเผยทีละชิ้นทำให้ห้องประชุมที่เคยเอะกลับเงียบลงอย่างน่าประหลาด นี่คือความจริงครับ ความจริงที่พวกเราทุกคนถูกหลอกมานานคนจนต้องขายที่ดินคนชราต้องอดยาตายเพียงเพราะเงินที่ควรช่วยเหลือถูกโกงไปวันนี้ผมไม่ได้มาพูดแทนตัวเอง แต่มาพูดแทนทุกเสียงที่ถูกกดทับมานาน เสียงฮือฮาดังขึ้นหลักฐานที่เขายกมามีความชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้เจ้าหน้าที่ที่โกงหลายคนหน้าถอดสีและสุดท้ายก็ถูกตำรวจที่เตรียมมาล่วงหน้าควบคุมตัวออกไปต่อหน้าทุกคน เสียงปรบมือดังก้องหอประชุมหลายคนลุกขึ้นยืนบางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความโล่งใจ หนุ่มจนหันไปมองปลัดสาวที่ยืนอยู่ข้างเวทีเธอยิ้มให้อย่างภาคภูมิใจน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาของเธอเอง เพราะเธอรู้แล้วว่าการตัดสินใจเปิดประตูบ้านไม้เก่าหลังนั้นในวันแรกคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังเหตุการณ์นั้นชีวิตของหนุ่มจนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยปลัดอย่างเป็นทางการได้รับการยกย่องจากชาวบ้านว่าเป็นเสียงของคนเล็กคนน้อย แต่สิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่เงินเดือนหากแต่เป็นความรู้สึกที่ว่าวันนี้เขามีค่ามีตัวตนในสังคมและที่สำคัญเขาได้พบกับคนที่มองเห็นคุณค่าของเขาตั้งแต่วันแรก คืนหนึ่งหลังจากงานเลี้ยงขอบคุณชาวบ้านเขายืนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแล้วหันไปถามหญิงสาวเบาๆคุณไม่กลัวเหรอครับที่เลือกมาช่วยคนจนๆอย่างผมจนเอาตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้ หญิงสาวหัวเราะเบาๆก่อนตอบกลับ กลัวสิแต่สิ่งที่ฉันกลัวมากกว่าคือการใช้ชีวิตไปโดยไม่ทำอะไรเลยถ้าฉันปล่อยให้คนดีๆอย่างคุณจมหายไปในความมืดของสังคมฉันคงไม่ต่างจากคนที่ทำผิด ทั้งสองสบตากันเงียบๆแสงจันทร์สาดส่องใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการเคาะประตูบ้านไม้เก่าบัดนี้กลายเป็นสายใยที่ยากจะตัดขาด และนั่นคือเรื่องราวของชายหนุ่มผู้ยากจนที่ชีวิตเปลี่ยนไปเพียงเพราะการเคาะประตูหนึ่งครั้งของหญิงสาวผู้ดีที่เลือกจะเห็นค่าของหัวใจมากกว่าฐานะภายนอก